สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัช พบพี่น้องของเราในงวดวันที่16สิงหาคม68วันนี้ครับผมจะมานำเสนอแต้ม2ตัวล่างครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมลงแต้ม2ตัวบน และ คลิปนี้จะลงแต้ม2ตัวล่าง ลงเพื่อว่าถ้าเราได้เลขเด่นเลข วิ่งเมื่อจับชนกันผมจะเอาแต้มนี้มาตัดนะ ก็ประมาณนี้ครับมาพี่น้องครับความเป็นไปมายังไง วิธีทำและทำและจะได้ยังไงจะถูกใจพี่น้องไหม มาฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันเลยพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช มาพี่น้องครับฝากและเตือนและ ผมพามาดูตัวสูตรและวิธีทำเลยเกือบลืม ก่อนจะดูและรับชมพี่น้องครับขอกำลังใจคนละ1ไลค์หรือ1ติดตามจะขอบพระคุณมากๆโอเคครับ เรามาดูครับแต้ม2ตัวล่างวันนี้ผมวางไว้4แต้ม วางไว้4แต้มครับกำลังพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป วิธีทำครับ ผมไม่ใช้ร้อยที่1บวกหน่วยที่4บวกรหัส0117วิธีทำครับผมจะพาคำนวณจาก1มิถุนาครับเอาใกล้ๆเลยครับ ใช้หลักร้อยครั้งที่1คือ3ครับ มาบวกหลักหน่วยครั้งที่4ดึง3มาเลยครับ มาบวกหน่วยที่4แบบนี้3บวก4เป็น7 7บวก0ก็จะได้7บวกอีก1จะได้8บวกอีก1ได้9 9ไปบวก7ได้16พี่น้องครับ ได้7896นี่คือแต้ม2ตัวล่างนะครับ7896มาคำนวณจาก1มิถุนาก็จะนำ7896มาใช้16มิถุนาวันนั้นออก507392ส่วน2ตัวล่างที่กำลังทำออก06พี่น้องครับ0บวก6ได้6เข้าที่แต้ม6ตัวนี้นะครับ เข้าที่แต้ม6มาตัวที่4ตัวที่1ที่2ที่3ที่4มาตัวที่4เราจะได้รู้ครับว่ามันจะซ้ำไหมซ้ำตัวเดิมที่ลำดับที่4ไหมมาดูต่อครับ งวดวันที่16มิถุนาใช้1กรกฎาคมร้อยครั้งที่1คือ2ยก2มาบวกที่หลักหน่วยครั้งที่4จะเป็น2บวก6ได้8ใส่8ลงไปพี่น้องครับเอาผลบวกใส่ลงไป บวกอีก1ได้9บวกอีก1ได้0ครับ แล้ว0บวก7จะได้7ก็จะเป็น7890หรือ8907อ่ะ ถ้าเรียงตามลำดับน้อยไปหามากก็7890 และทีนี้เรานำ8 9 0 7 นี้ไปเป็นเลขแต้มในงวดวันที่1กรกฎาคมงวดนั้นออกเลยครับ9 4 9 2 4 6 2ตัวล่างออก9 1 9บวก1เป็น10เข้าที่แต้ม0 9 1แต้ม0ครับ มาลำดับที่3นะครับที่1ที่2ที่3เมื่อกี้ไปตัวที่4ทีนี้มาตัวที่3และ มาดูครับตัวนี้มันงวดนี้มันจะมาตัวไหน เรามาดูกัน ผมพาคำนวณ1กรกฎาคมไปใช้16กรกฎาคม หลักร้อยครั้งที่1คือเลข6งวดนี้ดึง6มาพี่น้องครับ1มาบวก6มาบวก1เป็น7ใส่7ลงไปครับบวกอีก1เป็น8บวกอีก1เป็น9บวกอีก7เป็น16 7 8 9 6นี้คือแต้ม2ตัวล่างในงวดวันที่16กรกฎาคม เรามาดูครับ16กรกฎาคมออก2 4 5 3 2 4ส่วน2ตัวล่างที่เรากำลังทำอยู่ออก2 6 2บวก6เป็น8เป็นแต้ม8พี่น้องครับ มาลำดับที่2นะที่1ที่2พี่น้องดูไปด้วยกันมาลำดับที่2ถูก ทีนี้ก็จะถึงงวดวันที่16กรกฎาคมไปใช้1สิงหาพี่น้องครับ วิธีทำผมให้ใช้หลักร้อยครั้งที่1ยกมาบวกกับหลักหน่วยครั้งที่4ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป9บวก6เป็น15ใส่5ลงไป บวกอีก1เป็น6บวกอีก1เป็น7บวกอีก7เป็น14นี่ได้แบบนี้พี่น้องครับ เราได้มาแล้วครับแต้ม2ตัวล่างงวดวันที่16สิงหาคือ5 6 7 4และผลออก1สิงหาออก8 1 1 8 5 2ส่วน2ตัวล่างที่เรากำลังทำอยู่ออกแต้ม5แต้ม5ของเราอยู่ตรงนี้พี่น้องครับโอ้โหดู พี่น้องดู4 3 2 1มาตัวที่1มันเรียงตามลำดับเลยที่ผมบอกให้พี่น้องดู เนี่ยมันเดินมาแบบเนี้ยและงวดนี้ เป็นงวดที่เราจะนำไปใช้จริง เรามาดูกันครับผมพาคำนวณ1สิงหาไปใช้16สิงหาพี่น้องครับหลักร้อยครั้งที่1คือเลข5เอา5มาบวกหลัก หน่วยครั้งที่4แบบนี้5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8บวกอีก1เป็น9บวกอีก1เป็น0ได้0พี่น้องครับแต้มของเรา คือแต้ม0ครับ แต้ม7 8 9 0 ผมลองวิ่งล่างตัวเดียวยังเดี๋ยวพี่น้องครับผมขอดูข้อมูลผมก่อนดิผมจะเอามาตัดไม่ใช่อะไรหรอกครับ เมื่อเราได้แต้มแล้ว วิ่งล่างตัวเดียว เดี๋ยวผมขอตั้งตัวนี้ก่อนพี่น้องครับแต้มของเราคือแต้ม78ตั้งแต้ม7แต้มล่างนะครับ แต้ม8แต้ม9แต้ม0ผมจะจับคู่ชุดก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเลขเด่นมาตัดนะ07 16 25 34 43 52 61 70 89 98ครบ08 17 26 35 44 53 62 71 80 99 09 18 36 45 54 63 72 81 90 01 2เหลือ2เหลือ26ขาด26ไปตัวหนึ่ง27พี่น้องครับ 2 7เป็น9แต้ม0ครับ0 0เลยตัวแรก1 9 2 8 3 7 4 6 5 5 6 4 7 3 8 2 9 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบแล้วครับ นี่ครับแล้วทีนี้พี่น้องครับ ผมจะเอาเลขที่มาตัด ผมจะใช้สูตรไหนเอ่ย5 6 7 7 8 9 0 1 2 2 3 4ไม่ถึง5อ่ะ พี่น้องครับผมจะใช้2ตัวนี้บวกกันนี่นะ บวกกันเลยนี่แบบนี้ บวกรหัส0 1 1นี่นะ1บวก3เป็น4ได้4 5 6เข้า6 0บวก1เป็น1 1 2 3เข้า1นี่คือรหัสบวกมันนะครับ1 2 3 1บวก6ได้7 7 8 9อันนี้ผิด7 8 9 1 2 3เข้า1 7 8 9โอ้7 8 9ตัวนี้ผิดพี่น้องครับตัวนี้890กลับมาถูก เมื่อกี้ผมดูยังไง ได้6มีผิดงวดหนึ่งครับถ้าเราใช้สูตรนี้พี่น้องครับเดี๋ยวผมลองดูสูตรใหม่ดิ901 901 789 0 1 9 9 0 1 6 7 8 9 1 1 2 3อ่ะใช้ตัวนี้ก็ได้พี่น้องครับ นี่นะใช้ นี่สูตรหนึ่งมันมาผิดงวดนี้พี่น้องครับมันได้7 8 9มันข้ามไปมันผิดมันไม่มี6กับ2และงวดต่อมา7 8ได้8 1บวก7ได้8 8 9 0เข้า0งวดนี้5 6 7ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับผมเขียนก่อนนะนี้เด่นล่าง ผมจะเขียนตรงนี้นะ เด่นล่าง ได้5 6 7ส่วนสูตรนี้ รหัสบวกมันนะครับตัวนี้ บวก911นี่นะ4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10ได้0 0บวก9ได้9ได้901เข้าที่0และต่อมาครับ0บวก3ได้3 3บวก6ได้9 9บวก9ได้8 9 0ก็จะมาเข้า9 9บวก6ได้5 5บวก1ได้6 6บวก9ได้5 5 6 7ก็จะเข้า6ตัวนี้ และต่อมาพี่น้องครับ2บวก3ได้5 5บวก6ได้11 11บวก9ได้20 20บวก1ได้21ได้22 9บวก2เป็น11ได้1นะครับเอาตัวท้าย1 1บวก9ได้0 0 1 2เข้าที่0ตัวนี้ และงวดนี้พี่น้องครับงวดสุดท้ายนะงวดปัจจุบันคือ5แล้วก็ตัวนี้5มาบวก1ได้6 6บวก2ได้8 8มาบวก9ได้17ผมจะต่อตรงนี้นะอีกสูตรหนึ่ง9 8บวก9เป็น17บวก1เป็น8บวก1เป็น9ชนไหนครับ2สูตรนี้ชนที่7ชนที่7ตัวนี้ นี่ครับ ถ้า7มา เรามาดูในแต้มที่ติด7เลขแต้มของเราถ้า4แต้มนี้ถ้ามันถูก แล้วตัวนี้มันเป็นเลขเด่น มันชนกันที่7ถ้า7ไม่มามันก็จะมาที่58 59 68 69เวลานำไปใช้นะครับอันนี้เป็นเลขเด่น2สูตรนะ สูตรที่1ให้บวกตัวนี้บวกรหัส011สูตรที่2ให้บวก10ล่างบวก10ที่4บวกหน่วยที่4บวก911อ่ะบวกกันมาแบบนี้ สูตรนี้ จะเป็น1บวก4ได้5ได้5 6 7ส่วนสูตรนี้5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8ไปบวก9ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9มันชนกันที่7เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ติด7ในแต้ม ชุดนี้ ผมจะถือว่าตัวนั้นเป็นตัวเด่นถ้าติด7นะ ถ้าติด7ของเราจะมี0 7มี7 0มี1 7และ7 1มี7 2และ2 7มี0 7มี3 7ขออภัยครับ3 7กับ7 3สรุปออกมาพี่น้องครับนี้คือ ผมจะใช้ในหลักการใช้2สูตร เด่น3ตัวมา1ตัวชนกัน2สูตรงวดนี้มันชนกันที่7แสดงว่าแต้มใน4ตัวนี้ตัวไหนติด7ผมจะคัดออกมาก็จะได้ตามนี้พี่น้องครับ1แต้มเท่ากับ10ตัว แล้วเราได้ตัวที่มันตัดกันเมื่อกี้คือเลข7ผมก็จะเอา7ตัวนี้มาใส่ ตัวไหนมี7ติดผมจะถือว่าเป็นตัวเด่นอ่ะก็ลองพิจารณาดูพี่น้องครับวิธีทำผมก็บอกแล้วตามนี้ครับพี่น้องลองคำนวณดูเนาะ อันนี้มันไม่รู้มันเดินกี่เที่ยวนะเพราะว่าผมเพิ่งคำนวณตอนนี้เอง อ่ะไม่คิดไปด้วยกันตรงนี้เลย มันอาจจะคุกคักคุกคิกหน่อยนึงนะครับ นี่แหละวิธีทำก็ทำตามนี้ ใครทำไปแล้ว มันได้กี่งวดคอมเมนต์มาบอกผมด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะ โอเคพี่น้องครับสำหรับแต้ม2ตัวล่างงวดนี้แต้ม7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แล้วผมตัดด้วยเลขวิ่งล่าง2ตัวมันชนกันที่7พี่น้องครับถ้ากรณีที่7ไม่มาเนี่ยมันจะได้58 58มันแต้ม3 59แต้ม4 68แต้ม4 69แต้ม5พี่น้องก็ลองมาชนเอาในนี้เอา 58 58แต้ม3 59แต้ม4 68แต้ม4 69แต้ม5ถ้าเราใช้2ตัวนี้มาชนในกลุ่มนี้ไม่มีสักตัวนะครับถ้า58แต้ม3 59แต้ม4แต้มของเรา7890และ6ก็68แต้ม4 69แต้ม5มันไม่มีสักตัวเลยพี่น้องครับมีสิทธิ์ที่7จะมาอยู่ในแต้มนี้ มีสิทธิ์อันนี้เราจับ2ตัวใช่ไหมครับ เมื่อเอา5 5 8 8 5จับคู่ชนกันถ้ากรณีที่7ไม่มาเมื่อมาตัดแต้มมันไม่มีเลยครับแต้ม4แต้ม4แต้ม5ไม่มีแต้ม3แต้ม4ก็ไม่มี โอเคพี่น้องครับ มันก็ อาจจะมานะ7เนี่ย เพราะมันชนกันแล้วเอาคู่นี้มาชนในแต้มของเราไม่มีหรือว่าแต้มมันจะผิด อ่ะ พี่น้องก็ลองคำนวณหรือ ย้อนดูครับพี่น้องครับแล้วถ้าตามสถิติมันเดินตัว4ตัว3ตัว2ตัว1และงวดนี้มันจะมาตัวไหนมาตัว4ก่อนเหรอพี่น้องครับ จะมาแต้ม0เหรอ ทีแรกมันมาตัวที่4มาตัวที่3ตัวที่2ตัวที่1ถ้ามา7นี้ตัวที่เราคาดการว่ามันก็จะมาเริ่มต้นที่ นี้มันจะซ้ำกันเหรอตามสถิติมันไม่ซ้ำกันนะ มันจะมีโอกาสมาซ้ำกันไหมงวดนี้ อ่ะพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เอาเองครับผมมีหน้าที่หาสูตรมาให้ดูเนาะความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนพี่น้องเป็นคนตัดสินใจโอเคพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้แหละพี่น้องครับ สุดท้ายและขอบพระคุณทุกทุกคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจสำหรับพี่น้อง FC ที่ขอมาแต้ม2ตัวล่าง2ตัวบนจัดให้แล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องวิเคราะห์เอาเองโอเคครับขอบพระคุณมากๆวันนี้สวัสดีครับ